สวัสดีครับเพชรประดับยนต์ครับวันนี้เราอยู่กับ New FORTUNER นะครับคันนี้คันที่ 70 แล้วนะครับ ก็ มาทำการปลดล็อกนะครับ ใส่จอทีใส่ทีวีใส่อะไรไปนะครับ แล้วก็คันนี้ก็มีพับกระจกด้วยนะครับ โอเค ชุดปรับระดับไฟด้วยนะครับตีใส่จอเพดานไปนะครับ ผมตัวนี้เป็น DISTINCT นะครับ เดี๋ยวเราตัดมาดูทีหลังนะฮะ เราไปดูจอด้านหน้าก่อนนะครับ ตอนนี้ลูกค้าก็มาจากนครราชสีมานะครับ ทางไกลได้หมดนะครับผม ตัวนี้ TRD นะครับ 2.8 นะครับ Sigma 4 นะครับ กล้องย้อนแสงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมปรับนิดนึงนะฮะ โอเคนะครับ โอเค ตอนนี้ภาพที่เราดูอยู่ครับ ตอนนี้จะเป็นกล่อง TV DIGITAL รุ่นใหม่ล่าสุดตอนนี้นะครับ จะเป็น ASUKA 630 แล้วก็ S นะครับ นี่ครับ MIKADO นะครับ 630S นะครับ เห็นไหมฮะ ตัวนี้เมนูใหม่นะครับ ของตัว TV DIGITAL ตัวนี้นะฮะ เข้าทีวีนะครับผม ก็ยังสามารถ สั่ง control พวงมาลัยได้เหมือนเดิมนะครับผม คุณภาพเสียงคุณภาพภาพนะครับ
มีสีเข้ม งดดื่มเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์
ปรับปรุงขึ้นดีกว่าเดิมเยอะนะครับผม
น้ำ
แล้วก็ ตัวนี้นะครับก็ยังต่อเป็น INGRESS นะครับ ตัวนี้เป็น INGRESS Pro นะครับ ตัวที่ top ที่สุดในตลาดตอนนี้นะครับ แล้วก็ดีที่สุดในตลาด ผมเชื่อว่าดีที่สุดในตลาดตอนนี้นะครับ ด้วยแรมด้วย ROM ที่ให้มาเยอะกว่าค่ายอื่นนะครับ แล้วก็มี DAC ด้วยนะครับ มีระบบเสียง ที่มีคุณภาพนะครับ ตัวนี้จะเป็น INGRESS Pro นะครับ ก็มีโหมด หลายโหมดด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาว่ากันทีละโหมดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพรวมกันก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ จะตัดเข้าไปที่ Mirror Link นะครับ สักครู่นะฮะ โอเคครับ ตอนนี้เราไปอยู่ที่โหมดแรกนะครับ ตัวนี้จะเป็นโหมด Mirror Link นะครับ ก็คือจำลองหน้าจอทุกอย่างนะครับ หน้าตาทุกอย่างของ iPhone หรือว่า Android ก็ดีนะครับ ขึ้นบนจอนะครับ โดยผ่านตัว INGRESS ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ก็ความเร็วสูงนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ คร่าวๆนะครับ นี่ฮะ อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ พอดีผมถือมือเดียวด้วยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะ ตัวนี้ก็เปิด YouTube อะไรได้ปกติเลยนะครับผมนี่ฮะ เปิด YouTube ได้ปกติเลยนะฮะ อันนี้วิดีโอช่องทางร้านนะครับ โอเค แล้วก็ นะครับ สามารถที่จะ ใช้เป็น Google Map ก็ได้นะครับ นี่ครับ อย่างรถก็มีระบบนำทางแล้ว แต่ว่าเรามีระบบนำทางออนไลน์อยู่ในนี้เลยนะครับผม เห็นไหมฮะ แล้วก็ บางท่านก็ใช้เปิดเพลงจู๊กก็ได้นะครับผม แบบนี้นะครับ นะฮะก็เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็
ก็ขอบคุณที่ยังรักกัน
นะครับก็เดี๋ยวเราตัดไปดูที่อีกโหมดหนึ่งครับผม อันนี้ก็อยู่ในโหมด stream นะครับ ก็คือเป็นการเล่นเพลง จาก YouTube นะครับให้ขึ้นไปบนจอนะครับแบบที่พักหน้าจอได้เลยนะครับผม เห็นไหมฮะ พักหน้าจอได้เลยนะครับ
What you really like, baby, I can take my time.
ประมาณนี้ครับเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับ ก็นะครับก็ค่อนข้างครบครันนะครับผม
We don't ever have to.
โอเคนะครับผม
นะคะมาติดตามกันได้แบบนี้ในรายการห้องข่าวเยาวชนค่ะ
โอเคเราตัดมาที่จอหลังนะครับตอนนี้ก็คือ
มาต่อกันอีกในช่วงหนึ่งของรายการเราค่ะเรียนรู้เกี่ยวกับภาษาจีนกลาง
เป็นภาพจาก TV DIGITAL เป็นภาพจาก จอเพดานนะครับ DISTINCT Cloud Audio นะครับ
นั่นเองค่ะซึ่งในช่วงนี้นะคะพี่นิดเขาก็ยังสอนในเรื่องเกี่ยวกับ
ตัวนี้เป็น 13.3 นิ้วตัวท็อปของเขานะครับ ภาพเป็น Full HD นะครับ
การโรงแรมแล้วก็การท่องเที่ยวค่ะ
ชัดคมชัดมากครับเห็นไหม
วันนี้จะมาสอนคำศัพท์ว่ามีห้องว่างไหมจะพูดภาษาจีนว่าอย่างไรนั้นไปติดตามพี่นิดกันเลยค่ะในภาษาจีนวันละนิดกับนิตยาวันค่ะ
ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับผมก็ ลูกค้าก็ยังสามารถที่จะ สลับไปโหมด MirrorLink นะครับบางคนก็ติด TV DIGITAL นะครับก็สลับไปสลับมาได้นะครับแล้วก็รับสัญญาณ DVD ได้ด้วยนะครับก็ลองดูนะครับสำหรับลูกค้าที่ชอบงานแบบนี้นะครับติดต่อร้านเพชรประดับยนต์นครสวรรค์นะครับขอบคุณครับ